ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พอเขาเห็นหน้าหนูเขาทำเงี้ย
ตกใจ
ใช่เหรอ
แบบ แบบเหมือนตอนแรกได้ยินเสียงไงพอหน้าเข้ามาใกล้เฮ้ยเห็นแล้วตกใจเฮ้ยแม่นี่นะ
แต่ว่าพ่อหรือว่าพ่อก็ใส่แว่นวะพี่จุ๋ม
พ่อหนูเหรอ
วันนี้พ่อไม่พ่อเนี่ยทุกคนใส่แว่นไง
อืม เขายิ้มให้อยู่ตอนเช้าเช้าเนาะพี่จุ๋มเนาะก่อนออกไปเขาใหญ่อะ
เพราะว่าปู่เจนไม่ได้เลยนะเขาก็อุ้มเงียบอยู่นะ
เขาหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอยู่กับเกณฑ์
ฟันน้องยังไม่ขึ้น
ชอบเลย
น้องดูจูบกลัวน้องฟันเหยินเหรอเหงือกยังไม่
เนาะ ไม่เด็กเด็กต้องดูแหละ
ต้องดูดแล้วเขาจะกินยังไงอะเธอ
ติดก็ติดจุกไงเด็กน้อย
น้องยังหัวไม่ทุยนะนี่หัวทุยแล้วไม่นะหัวโตใช่
หัวไม่มีผมเหมือนตอนแรกตรงเนี้ยหนูเห็นคนอื่นเอ๊ะทำไมผมเขาขึ้นยาวจัง
นี่กระสอบเต็มไม่เก่ง
เรา
อ๋อเรียบร้อยฉันให้กระสอบเรียบร้อย
ลูกเพื่อน โกนปะ
นี่ไงนี่ของใคร
เหลือเนี่ยแต่กระสอบพลาสติก
โกนแต่ว่าบางคนก็ไม่โกน
เนี่ยแหละที่เดียวอย่างเดียวเลยพรุ่งนี้ไม่เอา
เธอใส่ปะ
เอากระสอบมาเราเอากระสอบมาจะได้บ่อยเข้ามาเพิ่ม
แต่เท้ายาวมาก
มีอีกปะ
มี
ใครหิวกล้วยทานได้นะคะ
มี ไม่เยอะใช่ไหม
ของพันได้ก็ได้
อะไรวะ หลับหรือยังหลับแล้วมั้ง
วิ่ง
ทำวีเนียได้ถ้าฟันเหยินป้าดัดฟันทำวีเนียโอเคปะ
ไม่ต้องห่วงทุกวันนี้
อืม
ทันสมัย
ไม่มีจมูกก็เดี๋ยว
นี่ขนตาเขามาปะ
เสริม
เสริมเอา
เอาประเทศไทยหรือต่างประเทศลูก
ของดีแล้ว
ถ้าตาตีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสองชั้น
ไปพอแม่ เดี๋ยวป้าไปดึงหน้าพอดีถึง
ไปสองชั้น
ไปถึงสามวันเข้าเหรอ
เวลา
เดี๋ยวแม่ไปทำจมูกก่อน แม่ขอไปทำจมูกก่อน
แต่ผิวนี่ต้องให้นางนะจริงๆผิวเหมือนเด็กจีนอ่ะ
เดี๋ยวนี้ทันสมัย
ถ้าคนถามว่าบำรุงอะไรน่าจะโดนไอเนี่ยกัดเยอะโค้ก
ใช่ปะเนี่ยเอาดีดิ
กินโค้กเออ เลยตัวขาวไง
กินไอ้โค้งเหรอ
ขาวมากอ่ะ
น้ำมันลมไง โค้ก
ถึงไหนขัดสครับ
ดื่ม โอ้
อ๋อ
พี่จุ๋ม
ใครอยากให้ลูกขาวนะคะเอาเร็ว
เฮ้ย แต่เรื่องจริงไม่พอตอนท้องอ่ะแบบ ปกติไม่ค่อยไอเนี่ยน้ำมันมะพร้าวพวก oil หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหนียวใช่ไหมแต่คือหนูว่าชอบมาทากับโลชั่นแล้วมันแบบ พวกท้องพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่แตกแล้วก็ตั้งแต่นั้นเรารู้สึกว่าผิวอ่ะมันดีขึ้นเยอะมากอ่ะเพราะแบบ
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
น้ำมันมะพร้าวหรืออะไรเงี้ย oil อ่ะทากับโลชั่นอ่ะ แต่มันไม่น่าซึมเข้าไปถึงลูกหรอก
สกัดเย็นมะ สกัดเย็นมะ
เออเออใช่แต่มันเหนียวแต่ทากับโลชั่นอ่ะดี
ไม่เรา อ๋อติ๊กต็อกไม่โฆษณาเกินจริงเดี๋ยวโดนด่า
<laughs>
เฮ้ยไฟเบอร์ให้เรารู้สิทำอะไรอ่ะเธอชงนมให้เด็กอีกแล้วเหรอ
จุกหลอกอันนี้ดีมากได้สั่งในสีส้มอ่ะ
ตกใจ
ยี่ห้อนี้ดีมากมันแบบนิ่มด้วย แล้วเขาไม่ชอบอันอื่นอันอื่นเขาแบบบ้วนทิ้งอันเนี้ยเขาชอบ แล้วมันแบบนิ่มอ่ะมันเหมือน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแพ็คเพิ่ม
ไม่นางดูอยู่อันเดียว
ใช่เนี่ยซื้ออันใหม่นะก็ดูอันนี้
อะไร พี่จุ๋มไปแล้ว
ไปแล้วเหรอบอกจะไปก็ไปง่ายแฮะ
ไหนบอกว่าจะเอากลับไปอ่ะ
เอาห้าทุ่มอะไรนะ
เออ
ไหนบอกจะเอากลับอ่ะ
หลับอยู่สิ
บำรุงไม่ค่อยบำรุงเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองเห็น
เอามีเธอเหรอ
ไม่ได้บำรุงเลยเลยอ่ะ
ร้องแล้วก็กลัว ไหนไปแล้วลูก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ไม่รู้ไหนเขาทำยังไงลูกออกมาตัวเข่าจัวเลยอ่ะ
คุณเก่ง
ฮะ
อาจจะขาวเหมือนหนูตอนเด็กตอนเด็กหนูก็ขาว
พรุ่งนี้ก็ไม่เข้าไปเคลียร์ก็ได้
อะไร
พรุ่งนี้เข้ามาเคลียร์ของเรา
ขาวแบบ ขาวแบบเรืองแสงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนไหนถือห้ามเนี่ย
ก็พูดของตกหล่นไง
อ๋อใช่เนี่ยเขาทยอยโอนมาแต่ของ
เออ
นี่
คืนนี้หมดแล้วแพ็คหมดแล้วไง
ดำ ตอนนี้ดำแล้ว
เดี๋ยวส่ง ใช่
พี่กล้าพูดว่าดำ
เมื่อกี้โอนเมื่อกี้เคลียร์ไปแล้ว
ตอนเด็กๆขาว อุ้ยแต่ขาวขึ้นเพราะสครับจริงอันนี้พูดจริงไม่หรอก ตอนแรกไปถ่ายนี่มาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใครจะเอาสครับไหม ใครจะเอาสครับไหมเล่าสิ
ถ่ายร้านที่น้ำอ่ะ
จุ๋มพูดสิสครับได้ดียังไง
ฮะ
สครับดียังไง
อะไร
สครับไงคะ
เหรอ ดีมันขัด
แต่ว่าไอเนี้ยขัดสครับแล้ว
แค่นี้ดี
ใช้อะไรนะ จริงน้ำมันมะพร้าวอ่ะช่วยได้เยอะมากแล้วผิวอ่ะพวก
กูถามดีครับ
oil อ่ะ
มีใครท้องอยู่หรือเปล่า
คือรู้สึกเลยว่าแบบผิวดีขึ้น
พี่ก็รู้สึกว่าขาวขึ้นอยู่นะ
เพราะว่า ตอนท้องเราหลายเดือนใช่ปะเราจะแบบ ทาเพราะเรากลัวท้องแตกแล้วมันก็แบบผิวมันแบบค้ำๆอะไรอย่างง่ายใช่ไหมล่ะกลัวแต่พอใช้พวก oil พวกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ชงใหม่แล้วเหรอ
กับโลชั่นอ่ะใช่ เหมือนเราบำรุงได้แบบบำรุงผิวมาประมาณแบบหลายเดือนอะแล้วผิวมันก็ดีขึ้น
สครับใช้ดีจริง
ใช่ไหม
อืม
ใช่ดีพี่ก็ยังดี
ฉันมีตะกร้าสครับหรือเปล่าเกิร์ลวันเดอร์มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอา
หนูให้พี่บิวขัดนะ
อ่ะ ฉันมีตะกร้าสครับปะ
รับยัง
อันนี้พูดจริงดีจริง ขัดแล้วมันแบบ สนุกอะ
หลับสนิทได้ไหม
เนื้อมันละเอียด
โอเคมีรักครีมรักแร้อ๋อนี่ไงสครับเอาบ้างอ่ะมีใครเอาไหมอ่ะ200 บาทนี่กี่อันอ่ะอันนึง ใช่ปะ
200 บาท ตอนนี้มีไอ้นี่อยู่นี่ ได้สองได้สอง
โปรปะ
200 บาทได้สองกระปุกกดไปเลยค่ะ
ใช่ ได้สองนะทุกคน
กบคลอดนานแล้วเหรอ นี่แม่เขาค่ะเอาแม่ นี่แม่เขาค่ะนี่แม่เขาค่ะป้าค่ะ ป้าค่ะป้านี่ป้าเอง อยู่ในท้องตั้งตอนไหนเนี่ย <laughs> ขจุ๋ม
ใส่อยู่
แม่นี่ค่ะแม่นี่ค่ะมัม
อ๋อไม่โชว์ของระวังละเมิดไม่ได้ปัก เราไม่ได้ปักตะกร้า มีมาแล้ว
พี่จุ๋มเอากระปุกสครับมาหน่อยเร็ว
แม่ตัวจริง
อะ
แม่ตัวจริงอะ
นี่แม่ทุกสถาบัน
สถาบันอะไร
สถาบันลี
สถาบัน
อุ้ยตายแล้วลูกเอาให้ข้าวไก่
สครับได้ไง
นะครับ
ต้องไปดูเกิร์ลวันเดอร์แล้วเธอ
เชอวันเดอร์คืออะไรอ่ะ
ที่ไปทาออกกระจุ๋มไง
อ๋อ
อันนี้นี่โชว์หน่อยพี่จุ๋ม อันนี้คือของได
ใช
กั่บบิว
อยากได้ครีมแล้วจิ้มเลย
ตอนแรกพี่บิวไม่ขัดหนูบังคับให้ขัด หลังจากนั้นแอบขัดเอง
เกลือมันได้สนุกมากเขาบอก
อ่าปะ
สนุกไหม
เดี๋ยวลองไปดูบ้างดีกว่า เกลือวันเดอร์
ราคาเท่าไหร่นะ
ใน TikTok 200 บาทค่ะ
200 บาท
ได้สองกระปุกนะ
ได้สองกระปุก ถูกนะกระปุกใหญ่นะ
190 บาทใช่ไหมเท่าไหร่นะ
200ในนี้200ได้สองกระปุก
200ได้สองกระปุก ใช่ค่ะได้สองกระปุกค่ะ
ใครเอากดเลยไป
เธอซื้อ200เธอได้สองกระปุกเงี้ย
ไหนบอกสิว่าแอบขัดสครับ
ถือเหมือนราคากระปุกละ 100
ใช่ปะเนี่ย
ขัดแขนเนี่ยพี่ขัดตลอด
ใช่แขนมันขาวขึ้น
ไม่เพราะหนูอะชอบบอกว่าตรงเนี้ย
เท่ากับกระปุกละ 100 ค่ะ
พี่บิวมันชอบเกาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วทำไมขาวขึ้น
ใช้ดีมากฉันจะบอกว่ามันทาดีมาก
ขาวขึ้นปะ
พี่จุ๋มอีพิวมันขาวขึ้นแขนอะ
ระวังมีเนี่ย
ไม่ค่อยตัดแดด
แต่ขา
ขาเตะบอลเนี่ยนะบอล
ลองขัดดูนะกับสคออะ
ขางอนิดนึงนะคุณบิวอะ
แม่ที่จะหาเรื่องนะคะ
ขางอนิดนึงนะคุณบิวอะ
ขาคุณบิวไม่ค่อยแข็งแรงอะ
ขาโก่งอ่ะ
หนูได้180เองแสดงว่าส่วนลด
ก็กดไปเลย
กดไปเถอะ
จริงอะลองดูลองดู
รีวิวไฟเบอร์หน่อย
เมื่อกี้ร้องตัวสั่นเลยแม่
ตอนนี้จะหมดแล้วด้วย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ